สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
โอ้ยฝนตกจืนเนาะค่ะสาวเฉิมสิพาพี่น้องเฮ็ดแนวกินกินข้าวเช้าน้ำกันเบิ่งดูค่ะ เอฟ ซี อันกลุ่มแม่บ้านเพิ่นส่งมาให้สาวเฉิมว่าสาวเฉิมเอ้ยเจ้าอันโปรโมทเพจให้คอยในเด้อสั่นเพิ่นพากันหยังก่อน
เฮ็ดปลาส้มบ่
เอิ้นหยังก็ละเฮ็ดปลาส้มเนาะค่ะสาวเฉิมกันเลย อันนี้บ่เป็นงานรีวิวนะแต่ว่าเพิ่นส่งมาเนี่ยสาวเฉิมว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นจะได้เป็นรายได้ให้ชาวบ้านเพิ่นไปนำเนาะค่ะ เพจส้มปลาตะเพียนเนาะค่ะเพจ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งซื้อเพจเพิ่นก่อน ซื้อเพจเพิ่นปลาส้มตะเพียนไร้ก้างเนาะค่ะเพิ่นน่ะเขียนมาจังสี่พี่น้องขาเนี่ยค่ะ เป็นปลาตะเพียนใส่ไงบ่แม่นโลนึงเพิ่นบ่สองโตเนี่ยเฮาสิมาหมกกินเด้อค่ะ พี่น้องนะสาวเสริมก็เห็นหลากหลายเพจเพิ่นนั่นขายอยู่แต่ว่าสาวเสริมบ่ได้ขายเด้อเนี่ยพี่น้อง อันนี้คือสาวเสริมอยากซอยเหลือเพิ่นเนาะอืม เพิ่นนั่นเนี่ยก็ บากลุ่มแม่บ้าน
เพิ่น กุ้งโอท็อปเพิ่นในบ้าน
เฮ็ดไหมชาวบ้านประเทศกันเองเนาะเพิ่นก็เล่นยังบ่ได้มีทุนเพราะจะโปรโมทอีหยังกันเลย ว่ามาเบิ่งก่อนก่อนอื่นสิแซ่บบ่ มึงดูตัวใหญ่ๆ
อืม
ปลาตะเพียนไร้ก้าง นะคะอยู่ในเนี่ยเขียนมาส้มปลาตะเพียนเนาะอยู่ในนี่แต่ว่าซื้อเพจเพิ่น
ส้มปลาตัวนี้
ปลาส้มตะเพียนไร้ก้างนะค่ะปลาส้มตะเพียนไร้ก้างเด้อพี่น้องนะ มึงอยู่ในนี่ก็มีเบอร์โทรติดต่อบ่เอา เรื่องสาวเสริมกับสิได้อันนั่นพร้อมโอ้มันขึ้นโอท็อปอยู่ตัวเนี่ยเธอ
โอท็อปเลย
อืม อันนี้เบอร์ติดต่อบ่มีก็สั่นกับโทรหาคุณวนิดาก็ได้ค่ะ คุณวนิดาเนาะค่ะ เบอร์โทรติดต่อลองโทรโทรสอบถามเบิ้งศูนย์เก้าสาม สามสองหนึ่ง สี่เจ็ดแปดหนึ่งเนาะค่ะ ไอเพจปลาส้มตะเพียนไร้ก้างเพิ่นเขียนเขียนมาว่าจังซี่อาซีมเด้อ อืมสมละ แต่ว่าจะเสริมเสีย อันบ่อยากทอดเนาะค่ะจะเสริมสิมกเอามกส้มค่ะคุณน่ะเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยเลยเด้ แซ่บอยู่ดิล่ะหนัวอยู่สมอยู่เนาะแกนดีดีเนี่ยถือว่ามันได้สมดีอยู่เนี่ยค่ะขันป่าสมเนื้อแกนแกนจังเสียเนี่ย เห็นปะ เออคือจังเพิ่นว่าให้ล่ะบ่บ่มีกลางอีหลีบ่
อืม
เขาต้องลองพิสูจน์กันมกสองโตตัวละหีบเนาะ ตัวละหีบ หีบหนึ่งเขาจะได้อุบไว้หีบหนึ่งเขาจะได้กินเลย มกหนาๆ ปิ้งไฟอ่อนๆหามากินน้ำกันค่ะล่างพักอันอย่างก็ไว้ละค่ะก็ได้กินกับผักตลาดส่วนลายผสมผสมเมเตียจะเสริมก็ยังบ่ทันได้หมกป่านนี้นะใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้บ่เป็นหยัง เพราะว่าสิกินสุก คันตัวนี้น้อยสิกินดิบอยู่ อืม นี่เขาสิเฮ็ดจังซี่เด้อค่ะเฮ็ดอันละโตบ่ซั่นเขาสิกินบ่หมด อันบ่หมดเฮาห่อไปก่อนคือข้าวต้มนี่ พูดน่ะมึงดูค่ะ เขาก็ใส่ที่จริงเขาใส่สองชั้นไว้เนาะอืม นี่มันก็หอมเนาะแบบเนาะ ยามนั้นเขาก็กินตั้งลุม นี่ขาดบ่ได้แม่นลูกโดด มกปลาแดกมกส้มก็สิคือกัน น้ำมันบ่ต้องเอาใส่ดอกเนาะ
เทียมใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวเพิ่นก็อันหยังก็เพิ่นก็เสียน อืม ใบตองมันไม่ได้ตากครับเพราะเป็นอย่างเอาไปปิ้งกับมันกระอ่อนมันก็สิยากแน่แต่ยามห่อนี่ล่ะ อืม อืม เอาใส่ไม่หีบแล้วก็ปิ้งโลด ปึ๊บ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 นี่มา ได้ไม่หีบไปปิ้งก้อนโตหนึ่งก้อนค่ะสิห่อโตสองไว้ยุบเพราะว่าได้ซอยเครื่องไว้ละแบบนี้ล่ะครับไว้กัน อ่ะมาถ่ายฝีมป่าน้ำกันนะค่ะบรรดาปลาส้มค่ะ อย่าไหมตัวนั่นมกตัวนี้สิลองทอดเบิ้งเอาไข่มาลูกนึงเนาะเอามาตีใส่เนาะแต่ว่าวิธีบอกเพิ่นเฮ็ดอยู่เพิ่นว่าคลุกแป้งหน่อยนึงแล้วเอาไปทอดมันสิบ่ติดหม้อแต่ว่าเฮาบ่มีแป้งเฮาสิลองใส่ไข่นะค่ะไข่ไก่นี่แหละ อืมสุกแล้วล่ะปะเนี่ยพี่น้องก็เสริมว่ามีมื้อนี้ ทีแรกว่าสิมกซองโต มีแบบทอดกับแบบมกอันใดสิแซ่บกว่ากันเที่ยวหนาวก็ค่อยกินแล้วนะโอ้ฮ้อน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 โอ้ พี่น้องหอมหอมบัดเนี่ยอืมนะปรุงเลยเถอะ มาได้บัดเนี่ยพี่น้องนะอันนี้แบบมกอันนี้แบบทอดค่ะมากินปลาส้มน้ำกันเมื่อเนี่ย
อันนี้ทอด
มาเลยค่ะมีลาบปลาตองมีทอดกระดูกหมูแต่ว่าเมนูหลักเขาเมื่อนี้ก็เป็น ปลาปลาตะเพียนไร้ก้างมาเราจะชิมแบบหมกก่อนซิมันร้อนๆอะไรไม่ได้ใส่เป็นหนัวเพิ่มจะเป็นยังไง อืมอืม
นี่ครับ
ผ่าน หอม
ใส่อย่างนี้
อืมมันไม่กลางอย่างนี้
อืม
นะ
อืม แบบนี้ทอด
อืม
อืมฮะครับ
อืมเอาน้องก็สลับกัน เอาละยื้อเอาอ๋อแซ่บปล่อยให้ไปสมๆมันนะผสมมาแบบ ขายเออ
โอ้แซ่บดี
เอากระแซ่บไปเลย
อืม ไม่มีกลางเหรอ
อืม
ปกติไม่เห็นเยอะนะมึง
มา หรือว่าเฮ็ดสมละก้างมันอ่อนเนาะ
อืม
มันก็มีก้างอยู่นะพี่น้องแต่ว่ามันนั่นก้างมันเป็นนุ่มไปเลย
น้ำล้มสูงอยู่ต้นตัว
มันไม่มาป่าอย่างคือมันไม่ก้างแล้ว อืม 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 แซ่บเลย อืม อืมมันก็บักเขือพอดี ปลาต้มกับกินกับบักเขือแซ่บเนาะ อืม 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 อันเนี้ย เพิ่นส่งมาให้กินแล้วล่ะอ้าวพี่น้อง เพิ่นส่งมาให้ ไม่ได้รับงานว่าเรื่องอหย่างเนาะ แต่แล้วโปรโมทให้เพิ่นมาจะไปนั่งได้รับชม คือเพจเพิ่นเขียนมา เพจปลาส้มไร้ก้างเนาะค่ะ ของดีจังหวัดอีหยังก็แบบนี้
น้องบัวน้องบู
อืม
โอ้จำดีอ่ะ
อืมเพิ่นเฮ็ดดีอยู่
อืม
การซีนของเพิ่นก็ดีเนาะอืม ที่อยากได้เครื่องซีนถุงอันนี้อยู่ได้พี่น้อง นะ เอามาซีนอย่าง บ้านเสริมมันขายมันบ่มีกลุ่มอย่างเนาะมันมีแต่แม่เฮ็ดผู้เดียวนึง ก็เลยบ่ค่อยได้ขายอหย่าง ขายแต่แนวเขาเฮ็ดได้ จริงๆแนวที่แบบบางอย่างมันก็เฮ็ดได้อยู่ กำลังคนมันบ่พอ ผู้อื่นเฮ็ด มันก็ยังบ่มั่นใจเขาแม่เฮ็ด หมายถึงเขาเป็นจ้างคนนะครับ อืม กับบักพริก อืม <laughs> สวนกัน แต่ว่าแซ่บทั้งสองแบบอยู่ถึงอันอย่างก็ เขาปล่อยเพิ่นสมได้ที่เนาะผู้ใดบ่มักสมกัน บ่ต้องเอาไปโดน อันนี้ต้องแบบว่าให้น้ำขาวเลย ก็สิว่า มันก็เลยแซ่บเพราะว่ากินสมมันก็ต้องสมไง เออมันเฮ็ดดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับแบบ
พี่ดี เฮ็ดดีอยู่ค่ะ ก้างกับแบบว่าบ่ต้องยากแล้ว
ปกติจะเป็นพี่กลางนะเราได้พี่เลย
อืม ถือว่าเฮ็ดเก่ง ผ่าน บ้านเราเสริมมันไม่คนเห็น แต่แบบนี้เนาะ
แม่น
ถ้ามาเสริมบ่ไม่คนเห็น เบิ้งอยู่ในตลาดก็บ่ค่อยเห็นดิเห็นแต่ส้มปลาจีนปลาสวายเป็นสิ้นน่ะ ตลาดก็ได้ แต่ว่าปลาพวกนี้คนจะนิยมเอามากินสุกนั่นแหละค่ะไม่ค่อยไม่ได้กินดิบดอก เอามาทอดเอามาปิ้ง มันก็ได้รสสมแต่ว่ามันก็กินสุกเนาะ ไม่ได้เสียรสชาตินะ มันต้องมาเนี้ยกินสุก อืม อืม ครับ
แซ่บดำ
ลาบปลาตองก็แซ่บแซ่บ อืมเข่าอยู่ในท้อง พี่นางเลือกซื้ออยู่ดอกเสมอ เฮ็ดได้แซ่บ ขายคุ้มราคากับพอดี พอดีพองามเนาะมันบ่แม่นแนวเฮ็ดง่ายบางอย่างก็เด้อต้นทุนมันก็สูงอาหารการกินก็เด้อ เขาจะไม่ค้ามันกันอยู่ เอาไว้เป็นอย่างมักรสชาติเผ็ดได้ก็ซื้อเผ็ดนั่นเนาะ
อืม ครับครับ
ให้ผ่านเลยแล้วค่ะพี่น้องแซ่บเลย ส้ม ปลาเนี่ย คิดว่าสิแซ่บตั้งแต่ตอนปิ้งละเพราะว่า อันจับเบิ้งเนื้อปลามันบ่แม่นปลาแบบปลาดิบเนาะมันเป็นปลาแบบเอิ้นว่าหยังก็ เนื้อมันแน่นดีละ
สมพอดีแล้วก็บ่เค็มบ่หยัง
อืม อืม
แซ่บครับผ่านผ่าน เห็นบ่ มันเฮ็ดดี ปลาเพิ่นเอาไปตำเนาะโตเนาะก้าง
อืม
มุนเลยก้าง
คันมันผสมฉันก็บ่อยากกิน เพราะว่าสิกินสุกแล้ว ก็เลยป้ายสมๆอืมแล้วนี่จะเอากับตู้เย็นแล้วมันอืม เพิ่นสิแพ็คมาแบบนี้ บ่รู้ราคาได้อพี่น้อง ลองทักเข้าไปในเพจเพิ่นเบิ่งก็ได้ถ้าพี่น้องสนใจ อืม อืม
แซ่บยัง
อืม
มาตองเลยมื้อนี้ <laughs> อันนี้มันมัน
อืม อืมรู้ว่ากินมากมั้ย
มันว่าเอาอะ
อืม อืม ปลาส้มนี่ต้องคู่กันกับบักพริกนี่
บ่ให้น้ำมันกินเลยพริก มันเคี่ยว
อืมอืม
พริก นี่เคี่ยวนี่ไหนเนี่ยไม่เอาออกไว้ลืม
อืม พี่กินหนู มันเขากินน้ำได้ก็คือจะจังร้อนนะก็ มันเขากินน้ำแตกก็คือจะแข็งแรงอยู่ที่เนาะพี่น้อง
แซ่บเนาะ
อืม อ๋อ อืม ครับ
พริก
อืม อืมนะ
เอาบ้าง
ปลาส้มแซ่บครับ เพจ ปลาส้มตะเพียนไร้ก้างพี่น้องเพิ่นส่งมาให้ มาหั่นนั่นคุ้มแม่บ้านคุ้มโอท็อปเพิ่นเฮ็ดเองเนาะค่ะปลาเนื้อลายแล้วก็บ่คิว บ่คิวปลาแต่ว่าสะสมบ่รู้ว่าสะสมเก็บไว้จากมือนั่นเพิ่นส่งมาแต่ว่าเอามาเบิ่งแล้วน้ำขาวล่ะสะสมก็เลยเอามานั่นโดยที่บ่ได้ซิมมาบีบเบิ่งเนื้อปลาแข็งเป๊กแปลว่าต้องแซ่บค่ะคันบ่ได้เฮ็ดสมได้มันจะเป็นเนื้อแบบนี้ล่ะ มาปิ้งก็แม่นอีหลีเนาะก้างก็บ่ได้เคลียร์ออกเลยพี่น้อง สมเพิ่นมาอยู่สิแม่นว่าเวลาเฮ็ดสมละก้างตัวที่ว่ามันเป็นก้างน้ำเนื้อน่ะปลาตะเพียนนี่สิมีก้างระหว่างเนื้อเนาะแต่ว่าบัดเพิ่นบัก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 แล้วมาเฮ็ดสมแล้วก็สิแม่นก้างมันอ่อนไปน้ำกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจและก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สมัครพี่น้องนะคะ